ค่ะวันนี้นะคะก็พบกับ channel Film Yo Yo นะคะ วันนี้นะคะ ฟิล์มจะมารีวิวนะคะ เป็นสไลม์แล้วก็ขนาดของสไลม์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ สูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรขุนค่ะ เรียกง่ายๆนะคะ ว่าสูตรขุนหรือใครจะเรียกสูตรอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเราขี้เกียจตั้งชื่อนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าสูตรขุนไปเลย ค่ะสูตรต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสูตรใสค่ะ คือเราได้อัดคลิปไปหลายคลิปแล้ว แต่ว่าในเนื่องจากที่มัน อะไรอะมันมันเขาเรียกว่า มัน มันล้มเหลวอะค่ะ มันเกินนะคะ ก็เลยต้องได้ถ่ายคลิปใหม่นะคะ นี่คือคลิปที่สามที่เราถ่ายแล้วนะเหนื่อยมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขนาดนี้ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคืออันนี้แค่เราเราแกะไปแล้ว แต่ว่าสูตรขุนเรายังไม่ได้แกะนะคะ มีหลายสีมากๆ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ค่ะสูตรต่อไปนะคะ ค่ะสูตรนี้นะคะ เราเรียกมันว่าสูตรใส่กิ้งนั่นเองนะคะ หรือใครจะเรียกสูตรอื่นก็แล้วแต่นะคะ สูตรต่อไปนะคะ ของเราจะเรียกมันว่าใส่ขุ่นค่ะ เพราะว่ามันไม่ใสแล้วมันก็ไม่ขุ่นด้วยก็เลยว่าใส่ขุ่นนะคะ เรียกง่ายๆเลยก็ว่าได้นะคะ หรือถ้าจะเรียกสูตรโซดาอะไรอย่างเงี้ยตามสบายเลยแต่ว่าก็ไม่อยากจะเรียกจริงๆ เพราะว่ากลัวพี่พลอยดุ <laughs> ยังนับถือนะคะ พี่พลอยนี่นะคะ ก็จะเป็นสลามขนาดนี้นะคะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นขนาดนะคะ ขนาดหกออนใช่ไหมก็ จะ กระปุกละหกสิบบาทนะคะ เพราะว่าเป็นขนาดหกออนนะหกสิบบาทนะคะ เป็นกระปุกแข็งอย่างดีเลยนะ เหมาะสำหรับส่งปอนอมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาจิ้มให้ดูนะคะ ทุกสูตรเลยนะ แต่ว่าในวันนี้คือมันค่ำมากนะคะ ตะวันตกดินไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องได้รีบถ่ายกันนะคะ นี่คือบ้านของเรานะคะ บ้านของเรา คือบ้านก็อาจจะรกไปนิดนึงนะ มีสองหลังนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน มีสองหลังอยู่ใกล้ๆกัน ก็เราถ่ายหน้าระเบียงนี่นะ ก็กระปุกขนาดหกออนนะคะ ถ้าได้ยินเสียงหมา เสียงแมว เสียงไก่ เสียง เสียงอะไรต่างๆนะคะ เสียงคนร้องนะคะ อะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ เพราะว่าเรามาถ่ายนอกระเบียงนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราถ่ายคลิปอยู่ก็ได้นะคะ ก็อย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะเอ่อ F I L M underscore N underscore F หรือ ไอ จี นั่นเองนะคะ ไอ จี ก็ชื่อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ชื่อคลิปเลยนะ ชื่อคลิปนะคะ ก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะคะ ไม่ดียังไงก็สามารถติชมกันได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับการที่มาเยี่ยมชมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ สี่สิบห้า Subscribe แล้วนะคะ ก็ เราสั่งสกุชี่มาแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่บอกนะว่าเป็นอะไร ไม่แน่อาจจะเป็นเต่าเวโดก็ได้นะคะ ก็รอติดตามกันดูนะคะ ก็อย่าลืมมารอร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย